ลงดีทุกแนว
ลาคุณผู้ฟังไว้ตรงนี้นะคะ ใครที่อยากฟังสงกรานต์ The Voice นะคะ เคลียร์แล้วก็ปามี่จัดไปส่งท้ายพรุ่งนี้เจอกันบ่ายสามดูแลตัวเองอากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ ต้องบอกว่าดูแลตัวเองกันเยอะๆเลยทีเดียวเพราะอะไร เนี่ยมันก็เหมือนอากาศเย็นนะคุณผู้ฟัง มันก็เย็นดีนะ แต่ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ใช่ว่าน้อย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนเขายังใส่แมสอยู่ ก็เพราะว่าเพื่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เขากันไว้ ก็ไม่ต้องมองแรงใส่กัน ส่วนคนที่ใส่ก็ไม่ต้องมองแรงใส่คนที่ไม่ใส่ ชีวิตเราไม่ต้องมองแรงใส่ใครบ่อยๆ ก็ได้คุณผู้ฟัง สงสารลูกตา มันกรอกขึ้นบ่อยๆ มันเครียด สวัสดีค่ะ
E F M D J Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ
ไม่เคยอยากได้ยินคำถาม ที่เธอกำลังจะถามกันด้วยความห่วงใย เธอพูดคำลาขอเลิกกันไปแต่ใจเธอยังกังวลว่าฉันจะทนได้หรือเปล่า ถ้าต้องอยู่คนเดียวอีกครั้ง ทั้งทั้งที่ลืมไปแล้วว่าต้องทำอย่างไร กินข้าวคนเดียวไปไหนคนเดียวร้องไห้ก็